สวัสดีทุกท่านครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับกำลังจะเดินทางไปที่จังหวัดอุดรธานี นี่ก็เป็นครั้งแรกของเราสองคนนะครับ ที่ได้มีโอกาสไปกราบขอพรพ่อปู่ศรีสุทโธแม่ย่าศรีปทุมมาที่วัดป่าคำชะโนดครับ เราใช้เวลาในการเดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมิ ไปถึงที่ท่าอากาศยานนานาชาติอุดรธานีประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ หลังจากนั้นเราก็ต่อรถยนต์มุ่งหน้าสู่วัดป่าคำชะโนดใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปยังจุดคัดกรองนะครับ พร้อมกับแสดงเอกสารที่เราได้เตรียมมา ได้แก่ผลการฉีดวัคซีน 2 เข็ม บัตรประชาชน และแอปพลิเคชันคำชะโนด ที่เราได้ลงทะเบียนเวลาและวันที่ให้กับเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบกันครับ เราสองคนลงทะเบียนเข้าวัดได้เวลาประมาณ 11 โมงครึ่งนะครับ วันนี้คนน้อยทางเจ้าหน้าที่จึงอนุโลมให้เราได้เข้าไปก่อน มีคนกระซิบบอกเราว่าถ้าเกิดเรามาตอนเที่ยงนะครับเราอาจต้องรอประมาณ 15-20 นาทีนะครับ เพราะทางเจ้าหน้าที่วัดจะทำการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อป้องกันโรคโควิดนะครับ เมื่อเอกสารของเราที่แสดงต่อเจ้าหน้าที่นั้นได้ผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเดินเข้าสู่ด้านในบริเวณวัดกันครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปเช่าชุดบายศรีนะครับ เพื่อไหว้ขอพรพ่อปู่ศรีสุทโธกับแม่ย่าศรีปทุมมากันนะครับ ซึ่งทางวัดนั้นมีจัดให้เราได้เช่าเข้าไปไหว้ด้านในครับ
ท่านใดที่ยังไม่มีพานบายศรีดอกไม้มาลัยทางวัดนะครับอยู่ด้านนี้ตรงมาเลยครับเครื่องกราบไหว้สักการะบูชาทางวัดนะครับของวัดศรีสุทโธคำชะโนด
เมื่อเราเช่าชุดบายศรีมาได้แล้วนะครับ เราก็จะเดินเข้าทางสะพานพญานาค เมื่อเดินเข้ามาด้านในจะรู้สึกเย็นสบายมากครับ ทั้งก่อนหน้านี้ด้านนอกนั้นอากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าว เมื่อเราเดินมาถึงกลางสะพานนะครับ จะพบแผ่นเหล็กนั้นปิดร่องรอยรอยต่อของสะพานเอาไว้ มีคนกระซิบบอกผมว่าด้านหนึ่งคือแดนมนุษย์นะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งคือแดนบาดาล หลังจากที่เราเดินเข้ามานะครับ อีกสักพักหนึ่งเราก็จะถึงลานพิธีนะครับกราบบูชาขอพรพ่อปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปทุมมากันครับ เมื่อเรามาถึงลานพิธีแล้วนะครับ ต่อนนี้ไปก็จะเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่วัดนะครับทำพิธีให้กับเราบูชาพ่อปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปทุมมาครับ
สาธุ พุทธังเปิด ธัมมังเปิด สังฆังเปิด ขอพ่อปู่ศรีสุโธ แม่ย่าปทุมมา พระภูมิเจ้าที่ เปิดโชค เปิดลาภ เปิดขุมทรัพย์ เปิดความมั่งคั่ง เปิดความร่มเย็นเป็นสุข เปิดบุญบารมี เปิดหน้าที่การงาน ให้กับลูกหลาน ณโอกาสบัดนี้ด้วยเถิด กล่าวนโมสามจบดังๆพร้อมกันเลยนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุ กายะวาจาจิตตัง
กายะวาจาจิตตัง
อหังวันทา นาคาธิบดี ศรีสุโธ วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปทุมมานาคี
มานาคี
วิสุทธิเทวี
วิสุทธิเทวี
ปูเชมิ
ปูเชมิ
กายะวาจาจิตตัง
กายะวาจาจิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
นาคาธิบดี
นาคาธิบดี
ศรีสุทโธ
ศรีสุทโธ
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปทุมมานาคี
ปทุมานาคี
วิสุทธิเทวี
วิสุทธิเทวี
ปูเชมิ
ปูเช มิ
กายะวาจาจิตตัง
กายะวาจาจิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
นาคาธิบดี
นาคาธิบดี
ศรีสุโธ
ศรีสุโธ
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปทุมมานาคี
ปทุมานาคี
วิสุทธิเทวี
วิสุทธิเทวี
ปูเชมิ
ปูเชมิ
ช่วงนี้เป็นช่วงอธิษฐานขอให้ท่านบอกชื่อนามสกุล บ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดที่ท่านมา อยากให้พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมาช่วยเหลือเรื่องอะไรนั้น ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนอธิษฐานได้เลยนะครับ
เมื่อเราไหว้บูชาขอพรพ่อปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปทุมมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปด้านในไปสักการะต้นมะเดื่อยักษ์กันครับ มีคนกระซิบบอกผมว่าถ้าใครได้สักการะต้นมะเดื่อยักษ์นะครับและเห็นเลข2ตัว3ตัวนะครับสามารถนำไปเสี่ยงโชคอาจถูกรางวัลใหญ่รางวัลโตได้นะครับ เมื่อเราแลเห็นต้นมะเดื่อยักษ์ต้องบอกเลยว่าต้นใหญ่มากครับต้นนี้มีอายุ100 ปีขึ้นแน่นอนครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปสักการะต้นมะเดื่อยักษ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่โคนต้นมะเดื่อยักษ์กันครับ เสร็จจากการสักการะต้นมะเดื่อยักษ์นะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์กันครับ มีคนกระซิบบอกผมว่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้เป็นบ่อน้ำผุดมีน้ำซับตลอดปีไม่เคยเหือดแห้งชาวบ้านเรียกว่าป่องพญานาคถือเป็นแหล่งน้ำสำคัญที่มีประชาชนเลื่อมใสศรัทธามากทางการมักนำน้ำแห่งนี้ไปประกอบพิธีเสกน้ำพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์และพระราชพิธีสำคัญ เสร็จสิ้นการบูชาขอพรพ่อปู่ศรีสุทโธแม่ย่าศรีปทุมมาที่วัดป่าคำชะโนดแห่งนี้แล้วนะครับ สักวันหนึ่งเราจะกลับมากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้เราประทับใจศรัทธามีบารมีเกิดครับ สำหรับคลิปนี้เราสองคนขอลาไปก่อน และพบกันใหม่ครั้งต่อไปครับ สวัสดีครับ